สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยคนขี้เหงาคนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้ยายจ่อยได้มีโอกาสไปหาหมอเนาะ ยายจ่อยก็เลยแวะข้างทางนะคะ เอาบรรยากาศข้างทาง ในเมืองซูริกมาให้ชมกันนะคะ นี่อีกมุมหนึ่งของทะเลสาบซูริกนะคะ วันนี้ยายจ่อยก็ได้มา นั่งจ้องมองอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคน นี่อะค่ะ อีกมุมหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบนะคะ ก็มีวิวสวยๆ ให้ได้ชมกันกับอากาศที่หนาวเย็นนะคะ เย็นมาก ตอนนี้อากาศ น่าจะประมาณ 2 องศาไหมคะ กลางคืนนี่ติดลบแล้วค่ะ แต่หิมะยังไม่ลงนะคะ อากาศหนาวเย็นมาก ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะที่แสงแดดยังไม่โผล่นะคะ แสงแดดยังไม่มีบรรยากาศมันก็จะมืดๆครึ้มๆหน่อย แต่อากาศดีนะคะ นี่เลยคือทะเลสาบซูริก อีกมุมหนึ่งค่ะ อีกมุมหนึ่ง แต่กล้องยายจ่อยซูมไม่ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นวิวทิวทัศน์ภูเขา อีกฝั่งหนึ่งเป็นเมือง อีกฝั่งหนึ่งเป็นภูเขานะคะ นี่ค่ะ ทะเลสาบซูริกนี้ใหญ่มาก กว้างมาก นี่เลย บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าของเมืองซูริกนะคะ คนก็จะออกมาออกกำลังกายกันที่นี่นะ ส่วนใหญ่เลยก็จะมาเดินเล่นมาออกกำลังกายกันที่นี่นะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนค่ะ สมัยก่อนยายจ่อยกับป๊ามาบ่อย แต่เดี๋ยวนี้ป๊าไม่มีเวลาให้ยายจ่อยค่ะ นู่นก็เป็นสะพานนะคะ สะพานที่รถวิ่ง เนี่ยค่ะ คือบรรยากาศเช้าๆ หนาวๆ เย็นๆ ก็มีวิวทิวทัศน์ มีทะเลสาบให้ได้ชม ได้พักผ่อน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นตัวตึก นี่นะคะ ตัวตึก ตัวตึก ยายจ่อยชอบมานั่งเล่นที่นี่แหละค่ะ ถ้ามีเวลา ถ้าไม่ลงสวน ยายจ่อยก็จะมาที่นี่ ถ้ายายจ่อยได้เข้าเมืองนะคะ อ๋อ ตรงนู้นมีน้ำพุ แต่เสียดายที่กล้องยายจ่อยซูมให้ไม่ได้นะคะ ก็เลยเห็นภาพไม่ค่อยชัดเนาะ ภาพน้ำพุมันก็จะอยู่ไกลๆนู่นเลย ถ้าใครอยากมาเที่ยวสวิตก็ได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศดี ประชากรก็น้อย ไม่แออัดนะคะ มีประชากรชาวสวิตเองมีแค่ 8 ล้านคน น้อยกว่าคนกรุงเทพเราอีกนะคะเนี่ย เนี่ย <laughs> เสียงนกมันก็จอกแจ๊กจอกแจ๊ก นกมันตีกัน นี่ค่ะ อยู่ที่นี่ก็จะเงียบสงบแบบนี้แหละค่ะ คือ เราอยู่ที่นี่ตามลำพังไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเราก็ ต้องอาศัย การปรับตัว เนาะ นี่เลย นะคะ บรรยากาศ อุ๊ย น้องน้อยมาอีกแล้ว น้องน้อยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ชอบมากเลย ที่นี่หงส์เยอะนะคะ ใช่ไหม เขาเรียกว่าหงส์ไหม แบบนี้ ยายจ่อยชอบมานั่งดูเขาอะค่ะ เยอะมากที่นี่ ยายจ่อยชอบดูเขา เขาสวย ชอบมาก นี่นะคะ มาแล้ว มาแล้ว มาใกล้ๆ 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 บรรยากาศเช้าๆ อากาศเย็นๆ ประมาณ 2 องศา มาแล้ว มาแล้ว เขามาแล้วค่ะ นี่เลย นี่นะคะ ชู นะ ฮัลโหล โอ้ โอ้ เธอจะกัดรองเท้า เอา เธอจะกัดรองเท้าเหรอ ไม่มีอะไรให้เธอกิน เพราะที่นี่เขาห้ามนะ มา นู่นมาอีกตัวหนึ่ง นู่นก็มาอีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ยายจ่อยนั่งรอให้แดดมันออกนะคะ <laughs> ยายจ่อยจะได้ถ่ายภาพให้สวยๆ มันจะได้ชัดๆเนาะ แต่นี้แดดมันก็ไม่ออกสักที ยายจ่อยก็นั่งรอนานแล้วค่ะ นั่งรอนานมากแล้ว แดดมันก็ไม่ออกสักที ยายจ่อยก็เลยตัดสินใจ เพราะอากาศมันเย็นนะคะ ยายจ่อยจะได้กลับบ้าน หาหมอเสร็จแล้ว นี่เลยค่ะ ให้ดูบรรยากาศยามเช้า เวลาประมาณ 9:30 9:30 เธอก็วนเวียนอยู่กับฉันนี่ล่ะ เธอก็วนเวียนอยู่กับฉันนี่ล่ะ นี่ เธอจะไปไหน นู่น สวยค่ะ บรรยากาศสวยๆ นู่นเลย โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ยายจ่อยขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่ายายจ่อยไม่มั่นใจว่าเมมยายจ่อยมันจะเต็มหรือไม่ คลิปยายจ่อยอาจจะตัดไปนะคะ กับบรรยากาศยามเช้าอากาศหนาวๆกับยายจ่อยคนขี้เหงานะคะ ใครเหงาก็เข้ามาดูคลิปยายจ่อยมาคอมเมนต์มาพูดมาคุยกับยายจ่อยได้นะคะทุกคน นี่เลย และยายจ่อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตามให้ยายจ่อยด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เรามา bye bye กับภาพนี้ เรามาจบกับมุมนี้นะคะ โอเค bye bye